နေရ
เป็นตากล้องกันดิ ถ่ายถ่าย
เรียบ ยัดยัดเลย โอ้ยกระจอกค่ะ งามือวันมือวัน เอาบ่ ဒီကလားမထမ်းဘူးလေအပေါ်ပဲထမ်းဘူးလေ
ထမ်းဘူး
ဟမ်နာ โอ้ยยัดยัดเลยอยู่แล้ว
นางไปทูน สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่สวนทุเรียนคือเก่าครับผม กับบรรยากาศเช้า
เยอะๆมีแล้วเนาะ
ๆฮะ
ทุเรียนไม่ได้หมดไงเยอะๆมีแล้ว
เออ
เยอะๆมีกว่า
เยอะแยะเลย
เยอะเลย
အောက်ထဲမှာ
ทั่วทั่วเออเอาเอาเอา ทั่วทั่วตัดเลยเนาะ
အောက်ကကြောလဲမ
ဟမ်
လဲမ
ရှိရလားရှိရဟိုမှာလည်းရှိ ทั่วทั่วตัดเลยเนาะ နေတော့
เอ้า
မင်းမ
ทีมงานคุณภาพครับ น้องอาว น้องนะ ลุงย่าครับผม
ဒီနားနဲ့ထမ်းဘူးလား
ဟမ်အဲ့ဘက်ဆင်းရမှာဗျာ
ထမ်းဘူးလား
ဒီဘက်လားမထမ်းဘူးလေအပေါ်ပဲထမ်းဘူးလေ
ထမ်းဘူးလေ
ဟမ်အောက်အောက်ကိုထမ်းဘူးလေဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
အော်လေဒီနားနဲ့ထမ်းဘူးလား
ဒီနားလေးကမထမ်းဘူးမင်းဟိုကတောင်မဖေးပဲထမ်းဘူးဟိုဘက်ဖေးပဲထမ်းဘူး ဒါပေမဲ့လမ်းကောင်းတယ်နည်းနည်းဆင်းလို့ဆိုးတယ် အောက်ကဒီ ลืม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  อ๋อวุ้เตอเร็วลืม
ร้องเพลงฟังดิ
ร้
องเพลง
กระจอกค่ะ พี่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 มอไซค์แป๊บเดียวได้ไหม ไม่ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้โอ้ยจ๊ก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 กระจอกค่ะ
อย่างวะ
จอกค่ะ โอ้ยกระจอกค่ะ
โม้กระท่อม
ดีละดีละดีละ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว เอาบอก
อ่ะเนี่ย น้องนะนะครับ น้องทูน มือหามืออาชีพ
นี่ไง
ทีมงานคุณภาพครับ อ่ะทุน เป็นตากล้องไงดิ ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายเออ
ไทยไทย
แบบนี้เลยเออ
ฮะตอนนี้ถึงที่ดาฉลามไหนก็
ဒွင်းဒီဖြတ်ဒွင်းဒီဖြတ်တာတထေးဖြတ်တယ်တ ထေးဖြတ်နေတထေးအမြင်တက်တာနော်
เออ อืม
မြင်တယ်ဟုတ်လားရှယ်ပဲဝိုင်
มองดีแหละ
စမုံဒီရော
เฮ้ยพี่พี่นุไปไหน
အုံနောက် ကောင်း
พี่นุ
นี่ไง
ထွန်းရတူလေးတူလေးတူကြောလေးအဲတူကြောလေး
โอ้มาดูดูไป
ကူတာ
ไอ้นานี่กลับอะไรเนี่ยเอาเลยเอานี่ เอ้ยเอาไปเอาไป
မင်းသားတက်လာပြီခင်ဗျာမင်းသားမင်းသား
เห็นนะ
မင်းသားတက်လာပြ
เอาเอา
ီမင်းသားတာ လာအိုး
เอาเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ပြတ်ပြတ်လေး
เอา
အိုးအဲ မင်းသား
ละ ละเลยเนี่ยพอตัดแล้ว เนี่ยพอตัดแล้ว เออ อ๋อ มีไหมยัดเยียดเลยเยียดเดีย เกดีเกดี
แกดีไหม
เกดีครับ เกดีแล้วครับผมนี่ตะคอมีแล้วไม่ให้เนี่ย ถ้าเกิดเมื่อวานตัดไปไหนตะขอ
นี
อ่ายัดเยียดเลยเนี่ย
่
โอ้ยสมองไม่ดี อ๋อพอ หนูเล็กๆโอ้ยยัดยัดเลย นั่นแหละอุ้ยยัดยัดเลยดีแล้ว
ทีมงานคุณภาพครับ โอ้ย
โอ้ยยัดเลย
เจ็บแสบเจ็บแสบ
ยอดเลย
ก่อนทำอะไรกิน อดเกือบตาย
นี่
ยัดยัดเลยมันให้กิน
เชฟตัดทุเรียนครับ
โอ้ยสุดยอดเลย ดีมากเลย ดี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 
ไปแล้วเนี่ย
อืม
มือหาบทุเรียนครับ แข็งแรงมาก หนักไหมชุน น้องนะครับผม หาบทุเรียน เยอะแยะเลย นู่นลงเขานะครับ อย่างไกลเลย